ครอบไว้แต่ก่อน
อ๋อครอบกันฝนเนาะพี่เนาะ
แต่แล้วเป็นชุกเขียวนี่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่โอ้โห นี่ไงทุกคนวิวชั้นบนสุดสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อย่างที่ว่าไปครับ สวยจริง โซนนี้จะเป็นโซนที่ มีความสมบูรณ์ของห้องพักที่สุดแล้ว นะครับให้เราได้ย้อนรำลึกถึงวันวานเนาะในอดีตที่โรงแรมเขาเปิดนะครับ อ๋อเบอร์ห้อง เนี่ยห้องกัน อย่างที่เราว่าไง คุณดูนี่ นี่ไงระบบคีย์การ์ดนะคุณ เสียบการ์ด โอ้โหสุดยอด
ขนาดเลยนะครับคุณเนี่ย
ทันสมัย ห้องพัก โอ้รองเท้าพัง เสื่อมสภาพแล้วเมื่อกี้ตกใจเพราะว่า คุณมาดูตรงนี้ ชั้นลอยไง เราสามารถลงตรงนี้ได้ เหรอ นี่มาดูตรงนี้คุณ นี่ไงตรงที่เรามองเห็นเป็นวิวอ่ะ โอ้ จากชั้นห้องรับแขกอ่ะ โซนล็อบบี้อ่ะ
ครอบไว้แต่ก่อน
อ๋อครอบกันฝนเนาะพี่เนาะ
แต่แล้วเป็นชุกเขียวนี่
เราเพิ่งอยู่ชั้น 4ชั้น 5ชั้น 6ชั้น 7คุณ14ชั้น มาถึงจนได้ทีมพวกเรา เนี่ยเคยเดินขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับ
ขึ้นไปได้ครับขึ้น
อ๋อขึ้นไปได้โอเค บริเวณดาดฟ้านะครับ อ๋อมีจุดชมวิวด้วย อ๋อนี่ไงลิฟต์มีครับผม แต่ก็อย่างว่า ใครจะขึ้นล่ะครับไม่ควรนะ <laughs> มันผ่านมานานแล้ว นี่คือ ด้านบนสุดของตึกเลย ก็เลยมาเจอกลไกนี้ก็เลยเพิ่งอ๋อกันว่าลิฟต์เนาะพี่เนาะ
ใช่
กลไกลิฟต์ นี่แหละเกิดมาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นนะ นี่เป็นสลิง อ๋อเส้นเท่านี้เองที่เราขึ้นอ่ะ ว้าวทุกคนตรงนู้น นี่ไงโอ้โห นี่ไงทุกคนวิวชั้นบนสุด สี่แยกแสงรุ้งนะครับเขาเรียกตามชื่อโรงแรมนี่แหละ วิวบนสุดเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาคุณก็ลองคิดดูว่าถ้าเราอยู่พักอาศัยอะนอนไปก็ดูแสงของรถรา สวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อย่างที่ว่าไปครับ
มีคนลม
คุณดูจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่แบบ ที่นี่อ่ะผมจะบอกเลย อุ้ยวิวสวยมากวิวสวยมาก คือคิดดูถ้าคุณนอนพักโรงแรมแล้วคุณมองเห็นเนี่ยคูน้ำรอบเมืองบุรีรัมย์แบบเนี้ย ถ้ามีนักลงทุนนะ เราก็ไม่รู้หรอก ในทางธุรกิจอะเราเองก็ไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดที่ว่าคำนวณได้ว่า คุ้มค่าแบบไหนใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ธนาคารกู้ยังไงอะไรถูกไหมแต่ว่าในสิ่งที่ผมคิดก็คือว่าทำเลดีๆอย่างเงี้ยทำเลสวยๆแบบเนี้ยกับพื้นที่ในเมืองแบบเนี้ยผมว่าถ้ามันมีชีวิตชีวาอีกครั้งอะได้คนที่เขา เห็นคุณค่ามันจริงๆน่าจะ สวยมากแล้วก็ดีมากอันนี้เป็นความหวังของคนที่ อยู่กับบุรีรัมย์มาตั้งแต่เด็กเราก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแล้วก็เห็น ภาพดีๆตรงนั้นนะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นความหวังเล็กๆของคนในจังหวัด